Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ดีหน่อยตรงที่ว่าเรามีประสบการณ์คือเคยถูกผูกขาล่ามไว้กับหลุมฝังศพตอนเป็นเด็กก่อนที่จะบวชเณรเราก็เลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ว่าถามว่า แหมเนาะ เรากำลังนอนอยู่ในเบ้าศพที่เขาเพิ่งเอาศพไป1 เดือนที่แล้ว และข้างๆนั้นมันยังไม่เอาออก <laughs> ยังไม่ได้เอาออกยังมีศพอยู่ แล้วก็อุ้ยปองไปนู้นก็คือมีอีกองค์หนึ่งอยู่ตรงนู้นท่านก็อยู่แบบเดียวกันนี่แหละแต่หลวงตา หลวงตาท่านไม่ชอบยุ่งกับใครอันนี้สามเณรไม่ต้องกังวลนะถ้าเดินตี 3จะมีเสียงระฆังปลุกก็เสียงก็จะเปิดเพลงก็สามเณรก็ค่อยลุกไปแล้วประมาณตี 3:30ก็คงจะมีน้ำปานะมีอะไรแล้วก็ถึงทำวัดสวดมนต์ก็เดี๋ยวสามเณรค่อยไปกราบพระอาจารย์แล้วกันจัดของแล้วก็เดินตามไปพวกผมส่งแค่นี้นะสามเณรนะผมกลับก่อนเดี๋ยว คือก็ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่โดยลำพังเพราะเรามองไปทางที่เราเดินมาก็มีกฎอยู่ก็มีกฎพระมองอยู่เป็นระยะคือระยะการกลางกฎเนี่ยมันจะกลางอยู่ห่างกันประมาณสักโดยการจัดงานปริวาสกรรมเท่าที่ ในสมัยก่อนเลยนะในสมัย30กว่าปีขึ้นหลังเนี่ย ระยะห่างกฎจะต้องห่างอยู่ที่6 เมตร ประมาณเหมือนเราปลูกยางพาราแถวยางพารา6 เมตรต่อ1กฎนะมันก็จะมีกฎไม่ต้องถามเรื่องเต็นท์เต็นท์เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในสมัยนั้น ก็จะมีซุ้ม ซุ้มก็คือซุ้มที่ทำจากหญ้าฟางเนี่ยซึ่งตรงนั้นจะเป็นพวก พราหมณ์ต่างๆเขาก็จะพากันอยู่กันก็มีโซนหนึ่งส่วนโซนนี้เป็นโซนเณรกับพระภิกษุ เราแจ็คพอตเราเป็นสามเณรน้อยแต่มาอยู่ในระดับเดียวกับพระมหาเถระ คือมันอยู่เบ้าศพ <laughs> นึกถึงหน้าอาจารย์อะไรเลยไหม อาจารย์จำเนียน โอ้อาจารย์แม่นมากเรา ว่าแล้วรู้สึกเลยนะจริงๆพอไอเด็กสองคนที่มาส่งไอ้คนที่มาส่งไปกลับไปแล้วเนี่ย เราวางนี่เราถอดออกเราก็ภูมิใจนี่เรามีอังสะมหามงคลของพระอาจารย์จำเนียนของขลังเต็มไม่ต้องห่วง รับรองผีที่ไหนก็กลัวเราหมดแล้วต้องหมอบกราบเราแน่นอน <laughs> คือก็เข้าใจนะว่าท่านไม่ได้ให้แต่อังสามาทุกกระเป๋าเต็มไปด้วยฝ้าย ก็ เยอะแยะแหละของอะไรไม่รู้เราเพราะเราไม่รู้จากเรื่องพระเครื่องหรอกรู้แต่ว่ามีอะไร เต็มแล้วจีวรมันเป็นสีดำไงจีวร <laughs> สีดำดูเท่ดูเคร่งมากก็เลยเหมาะกับหลุมศพเหมาะกับเบ้าศพก็จัดไปถูกที่เลย อ่ะ แหม แล้วก็ใจดีสู้เสือกางเต็นท์ พอเข้าใจไหมว่าพวกท่าน ถ้าพวกท่านตกใจตื่นตระหนกเรื่องอะไร ความไม่ต้องถามเรื่องจะนอนได้ไหม ไม่ต้องนอนกันอยู่แล้ว นั่งหันหน้าไปทางทิศเดียวก็ไม่น่าจะกล้านั่งได้นานขนาดนั้น ต้องชำเลืองหลอกแหลกหลอกแหลก ต้องหากิจกรรม เอาวะ จัดของวางเสร็จแล้วเอาของวาง ก็เอื้อมเอาของไปวางไว้ จุดเทียน จุดเทียนในเบ้าตรงเบ้า แล้วก็เอาของวาง เอาหนังสือสวดมนต์ สามเณรอิคคิวซังจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือบูชามาก ก็ไว้ จะพกติดตัวตลอด ยังไม่เล่าให้ฟังว่ามันคือหนังสือเรื่องอะไรนะ เอาใส่เสร็จแล้วก็วาง วาง วางเสร็จ ก็เอาสลบบาตรแล้วก็ปูผ้า ผ้ายาง ปูผ้ายาง พอปูผ้ายางก็ผูกกด ก็จะทำเชือกไว้ให้เรียบร้อย ผูกกดกางไว้ ก็ทำมุ้งกดละม้วนไว้ เรียบร้อย เรียบร้อยปั๊บ ก็เอาผ้าจีวรครองแล้วเดินกลับเข้าไปเพื่อจะไปกราบครูบาอาจารย์ ไปก็ถึงก็ท่านก็เทศนาอยู่ ก็เลย เสียงเทศนาอยู่ มันก็ไม่สะดวกไปกราบหรอก ไม่เป็นไร ท่านรู้แล้วล่ะ ก็เลยเดินไปได้ครึ่งทางก็เลยกลับมา กลับมาเสร็จก็อยู่ ในคืนนั้นก็เดินอยู่ในรูปแบบของไม่ต้องถามว่าได้นอนไหม ได้จำวัดไหม ไม่ต้องถามเรื่องนั้นว่าได้จำวัดไหม พวกท่านผู้ฟังก็น่าจะพอประเมินออกมั้ง น่าจะได้จำวัดอยู่หรอกมั้ง อ๋อ ดีหน่อยมันมีทางจงกรม ก็เดิน เดินไปเดินมา เดินภาวนา เดินจงกรมใช่ไหมบอก ก็แล้วแต่จะคิดไงว่าเดินแบบไหน พอมันยิ่งดึกมันยิ่งเงียบนะ คือเสียงเทศน์บรรยายเนี่ยในการปฏิบัติธรรมมันจะอยู่ประมาณสัก 4 ทุ่ม เพราะก็ต้องนอนแต่วัน เพราะต้องนอนไม่เกินนี้ เพราะว่าตี 3 จะได้ยินเสียงพุทธังสรณังคัจฉามิ นั่นแหละ เสียงนั่นแหละ พุทธังสรณังคัจฉามิ นั่นแหละ เราก็ต้องตื่นนะ เป็นเหตุที่มาไฟไหม้ซุ้มในตอนที่แล้วเนาะ ดังนั้นก็ 4 ทุ่มก็เริ่มเงียบ เงียบก็ นี่คือเสียงหนึ่งที่ถ้าพวกท่านฟังคลิปบางคลิปจะเห็นว่าคัมภีร์ชีวิตจะเอาซาวนั้นใส่ด้วย คือเสียงนกฮูก นกฮูกกับป่าช้านี่มันทำบุญทำกรรมอะไรร่วมกันมาก็ไม่รู้นะ มันผูกพันกันได้ดีมาก มันทำไมจะต้องมาร้องที่ป่าช้า นกแสก นกฮูก เสียงว้าว อะไรพวกเนี้ย ฮู้ อะไรพวกนี้ คือตอนเด็กๆ เราไปเก็บกลางวันก็ได้ยินนะ แต่ไม่รู้ตัวมันเป็นยังไง ได้ยินในป่ารก ป่าหนาๆ เนี่ย ป่าครึมๆ และที่ป่านั้นต้องเป็นป่าช้าเท่านั้น ป่าธรรมดาเสือกไม่มี พวกท่านทั้งหลาย มันน่าแปลกมาก เอ้า ทำไมนกบ้านเนี่ยมันจะชอบอยู่กับผี <laughs> กับศพก็ไม่รู้นะ นกแสกนกฮูก เสียงอะไรสักแวว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก คือมันวังเวงดี เหมาะแท้ เหมาะแท้ แต่ว่าที่สามเณรอิคคิวซังอยู่ในคืนนั้น ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากทั้งคนและไม่ใช่คน